สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราเป็นพิธีกรหน้าใหม่นะคะ จะมาดำเนินรายการช่อง KSP Channel ค่ะ
ค่ะ ชื่อปนัดดานะคะ ชื่อเบนค่ะ
ชื่อวายนะคะพัทธิดาค่ะ วันนี้โรงเรียนของเราจะมีกิจกรรมอะไรกันเอ่ย
กิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา ปีพ.ศ. 2560 ค่ะ
ซึ่งเป็นประจำปี 2560 นั่นเองนะคะ
ค่ะ วันนี้ไปวัดอะไรบ้างคะวาย
วัดดอนสแก วัดละหาร และก็วัดลาดปลาดุกค่ะ
โอเคค่ะ แล้วทำไมถึงต้องมีการแห่เทียนเข้าพรรษาคะ
ก็เราต้องเอาเทียนไปถวายเพื่อให้พระสงฆ์จุดบูชาพระรัตนตรัยเป็นเวลา 3 เดือนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ขบวนของโรงเรียนกสิณธรเซนต์ปีเตอร์ก็จะได้เข้าสู่วัด
ละหารแล้วค่ะฉะนั้นไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตรงพี่หมายคนร้อนน่าดู
อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา อัญชลีพวกเราประนมมือขึ้นนะครับเราจะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และก็สมาทานศีลพร้อมกันนะครับ ขอเชิญท่านผู้ช่วยนะครับวลัยพรศรีรัตน์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักศึกษานักเรียนนะครับจุดเทียนธูปบูชาขอเรียนเชิญครับ นักเรียนทั้งหมดประนมมือขึ้นครับ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สังฆังนะมามิ กราบ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อะยัง เทมาสัง พุทธัสสะ ภูชนะถายะ ปะ
และเราก็มาถึงวัดสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็เป็นวัดลาดประดุกนั่นเอง
โอเคไหนปลาดุกล่ะคะวาย
นี่มันวัดนะ
โอเคค่ะไม่เล่นนะคะไปเข้าเรื่องดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไป
ชมภาพการแห่เทียนของวัดนี้กันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็ได้อยู่บริเวณโบสถ์ของวัดลาดประดุกนะคะ
เป็นการแห่เทียนเข้าพรรษาค่ะ
เป็นวัดสุดท้ายนั่นเอง
โอเคนะคะแล้วก็ขบวนพาเหรดนี่สนุกมากค่ะ
ก็พร้อมแล้วใช่
เตรียมพร้อมนะคะที่จะเริ่มเข้าสู่ดนตรีมันๆนะคะ
เย้ สุดท้ายก็เราก็เสร็จพิธีการแห่เทียนเข้าพรรษาประจำปี 2560 ค่ะ
โอเคค่ะ ขอขอบคุณผู้ช่วยคุณครูและก็ผู้ปกครองทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยบริจาค ในการทำบุญในครั้งนี้นะคะ
ก็ขอฝากถึง
น้องๆทุกคนนะคะ ให้ช่วยทำความดีแล้วก็อนุรักษ์ประเพณีไทยให้สืบทอดต่อไปด้วยนะคะ โอเคค่ะบ๊าย
โอเคค่ะบ๊ายบาย